ในกรณีที่เราใช้โปรแกรม Line นะครับ แล้วเราต้องการอยากส่งตัวตำแหน่งพิกัดที่เรากำลังอยู่นะครับ เพื่อให้เพื่อนนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะไปที่ร้านหนังสือร้านหนึ่งแล้วเราเพื่อนเราอยากมาหาเราแต่เขาไม่รู้ว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถให้ Line ส่งพิกัดแล้วก็นำทางมาได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ เราก็เพียงแค่กดที่ปุ่ม Line โปรแกรม Line ของเรานะครับ จากนั้นสมมติว่าอาจารย์ขอยกตัวอย่างเป็นอาจารย์เลือกไอคอนของเพื่อนของเรานะครับนะเราต้องการส่งสมมติว่าอาจารย์ขอยกตัวอย่างเป็น Line Notify แล้วกันนะครับ อาจารย์ต้องการส่งพิกัดบอกเพื่อนนะครับ ว่าร้านหนังสือนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เพียงแค่กดปุ่มเครื่องหมายบวกที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ กดได้เลยครับผม จากนั้นนะครับเราจะเจอเมนูย่อยครับที่ชื่อว่าตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะกดตำแหน่งที่ตั้งไปนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการโชว์พิกัดตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถเห็นว่าเราอยู่ณตำแหน่งตรงนี้ถูกต้องนะ เราก็เพียงแค่กดปุ่มแชร์ตรงนี้ให้กับเพื่อนนะครับ จากนั้นครับก็จะมีการส่งตัวไอคอนของตำแหน่งของเรานะครับ ไปให้เพื่อน เพื่อนเราก็จะเห็นตำแหน่งที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อนเราก็สามารถกด ที่ไอคอนนี้ได้นะครับ ปกตินะครับตัว Line เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะนำทางได้ในโดยตรงเลยนะครับ ตอนนี้เขาจะเห็นเพียงแค่ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ แต่จะไม่สามารถกดปุ่มนำทางได้ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือให้เรากดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็บอกว่าแสดงในแอปอื่นนะครับ เลือกตัวเลือกข้างบนนะครับ อ่า เขาก็ให้เราเลือกว่าเราจะแสดงในในแอปตัวไหนนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นตัวตัว Map นะครับ มันก็จะส่งค่านี้ไปเปิดใน Google Map นะครับ จากนั้นครับก็ง่ายนะครับ เพื่อนของเราเขาก็จะสามารถกดปุ่ม เลือกเส้นทางแล้วก็เริ่มการเดินทางได้เลย ก็จะเป็นการนำพาเขามาหาตำแหน่งที่เรากำลังอยู่ครับ โอเคครับ หวังว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ใช้ประยุกต์ใช้ Line นะครับ ในการที่จะบอกพิกัดแล้วก็นำทางเพื่อนมาหาเราได้นะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ และสั่นกระดิ่งด้วย ขอบพระคุณครับ